ถูกที่สุด Honda CB1000F ไฟกลมตัวพันตัดค่าตัวคู่แข่งทั้งตลาดรายละเอียดเป็นยังไง MotoRival จะพาไปดูกัน Honda CB1000F รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตเรโทรตัวท็อปจากค่ายปีกนก ที่ได้ทำการเผยโฉมรุ่นต้นแบบมาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปี ในที่สุดมันก็ถูกเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการสักทีพร้อมสเปคที่เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ และค่าตัวที่เป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์ชนิดที่ว่าเปิดตัวออกมาต่ำกว่าคู่แข่งจากคลาสกลางด้วยซ้ำตัวรถนั้นยังคงถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานเดียวกับ Honda CB 1000 Hornet เครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 สูบเรียง 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบ 1,000 ซีซี แต่เอามาปรับปรุงชิ้นส่วนภายในใหม่และลดพละกำลังสูงสุดในรอบปลายลงเหลือ 122 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 103 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที ซึ่งการลดพละกำลังสูงสุดที่ว่านี้ก็ทำมาเพื่อแลกกับการเพิ่มพละกำลังและแรงบิดจะมาเร็วขึ้นในรอบต่ำและรอบกลาง ชุดเกียร์ธรรมดา 6 สปีดพร้อมคลัตช์แบบ Assist and Slipper Clutch อัตราทดเกียร์ถูกจูนใหม่ยอมแลกอัตราเร่งที่ต่อเนื่องในทุกเกียร์ของ Hornet เพื่อเสริมอัตราเร่งในเกียร์ต่ำและการขับขี่เดินทางไกลแบบนิ่มนวลในเกียร์สูง ชุดเฟรมยังคงเป็นแบบเหล็กถักเหมือนกับ Hornet แต่เฟรมท้ายถูกกดต่ำลงทำให้ความสูงเบาะนั่งต่ำเพียง 795 มิลลิเมตรพักเท้าก็ลดความสูงขยับไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยเพื่อให้นั่งสบายขึ้น งานออกแบบรอบคันก็ชัดเจนว่ายกมาจากรุ่นพี่หลายคันในตระกูล CB ยุคเก่า ซึ่งทางค่ายเองก็หวังให้มันจะเข้ามาเป็นตัวแทนของ CB 1300 Super 4 ที่ยกเลิกการจำหน่ายไป เพราะมันมีทั้งไฟหน้าคมกลม แตรคู่ติดตั้งอยู่ด้านล่าง เบาะนั่งแบบตอนเดียวปักนูน ท่อไอเสียตรงและเรียบง่าย ไฟท้ายทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ มีตูดเป็ดอยู่นิดหน่อย ถังน้ำมันขนาด 16 ลิตร น้ำหนักตัวรถแบบรวมของเหลวอยู่ที่ 214 กิโลกรัม ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบหัวกลับขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ระยะยุบ 130 มิลลิเมตร ปรับได้ทุกค่า ด้านหลังแบบสปริงเดี่ยวระยะยุบ 140 มิลลิเมตร ปรับได้ทุกค่าเช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าหน้าตาของระบบกันสะเทือนนั้นดูเป็นรถทันสมัยสุดๆ ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสคู่ขนาดจาน 310 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ Radial Mount จาก Nissin ด้านหลังแบบดิสเดี่ยวขนาดจาน 240 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ Axial Mount จากค่ายเดียวกัน ชุดล้ออลลอยรัดด้วยยางขนาด 120 70 17 และ 180 55 17 ทางด้านของระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นก็จัดเต็มสมกับเป็นรถไฟกลมตัวท็อปของค่าย ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED แต่หลายคนอาจจะรู้สึกขัดใจกับหน้าจอแสดงผลแบบ TFT ทรงเหลี่ยมที่เห็นกันในรถทุกรุ่นของ Honda แต่นั่นก็ทำให้มันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านระบบ Road Sync ได้ จัดเต็มด้วย IMU Riding Mode Cornering ABS Cornering Traction Control Wheelie Control Rear Lift Control Smart Key และพอร์ตชาร์จไฟแบบ USB Type C โดย Honda CB1000F เปิดตัวมาเพียงรุ่นเดียวเท่านั้น ไม่มีรุ่นท็อปที่ทำการติดตั้งโช้คหลัง Öhlins และเบรกหน้า Brembo แบบเดียวกับ Hornet 1000 SP ส่วนแฟริ่งบังลมขนาดเล็กที่ด้านหน้านั้นเป็นของแต่งที่สามารถติดตั้งเพิ่มได้ในภายหลัง สุดท้ายคือในส่วนของค่าตัวมันถูกเปิดตัวในยุโรปด้วยค่าตัวประมาณ 460,000 บาท ซึ่งจะถือว่าต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง Yamaha XSR 900 และ Kawasaki Z900 RS ในตลาดเดียวกัน แต่เราก็ต้องมารอติดตามกันอีกทีว่าถ้ามันมาไทยแล้วมันจะเปิดตัวมาด้วยค่าตัวที่ต่ำกว่าคู่แข่งแบบนี้ได้หรือไม่ เพราะอย่างกรณีของ Hornet 1000 มันก็ถูกเปิดตัวมาด้วยค่าตัวในยุโรปที่ต่ำกว่า MT-09 แต่เมื่อมันเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยแล้วมันกลับมีค่าตัวที่เท่ากับ MT-09 เลยทำให้ CB1000F มีโอกาสที่จะเปิดตัวมาด้วยค่าตัวที่สูงกว่าเดิมนิดหน่อย
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย